ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เรามาพบกันกับช่อง Channel นะคะ แปดแปด Channel ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วนะคะ บอกเลยว่าอย่าลืมติดตามลาวพัฒนานะคะ ของอาจารย์รุ้งแม่นมากแม่นเวอร์นะคะ งวดที่แล้วของเราเกือบแตกสี่ตัวนะคะ สี่ตัวนะคะ บอกแล้วว่าไม่พลาดสลับเลขนิดเดียวเอง ไม่งั้นหลักแสนหลักล้านกันเลย บอกเลยว่าเลขชุดของเรา แม่นมากแม่นเวอร์ ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ตรงกับวันศุกร์เนาะวันศุกร์ที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เลขเด่นประจำวันของวันนี้นะคะ คือถ้าตามหลักโหราศาสตร์แล้ว เด่นของเราจะเป็นเลขที่เขาเรียกว่าเป็นเลขคู่ทรัพย์คู่โชคนะคะ เลขคู่ทรัพย์คู่โชคของเราเนี่ยก็จะมีเลขตัวไหนบ้างนะคะ อาจารย์ก็จะบอกเลยว่าเป็นเลขที่เกี่ยวกับพลังกำลังวันของวันนี้นะคะกำลังวันของวันนี้เลขที่จะทำให้ทุกคนบังเกิดเงินบังเกิดโชคบังเกิดลาภนะคะ คือเป็นเลขที่เกี่ยวกับเลขสามกับเลขสี่นะคะ แต่ถามว่าจะเอาสามกับสี่มาเด่นลาวไหม บางครั้งอาจจะใช้ไม่ได้ในสูตรของเลขลาวพัฒนา เพราะว่าเลขลาวพัฒนาเนี่ยจะมีในลักษณะของการเลขที่ว่าพลิกแพลงตามองศาของประเทศของเขา คือจะมีในลักษณะที่ว่าเราอาจจะคาดไม่ถึง เพราะฉะนั้น เราต้องดักหน้าดักหลังนะคะ ให้กับเลขลาวพัฒนาว่า เอ๊ะ ลาววันศุกร์เนี่ยเขาน่าจะมาในทิศทางไหน เขาน่าจะเปิดดวงเปิดเลขตัวไหนดีนะคะ ก็จากการเก็บสถิติและการวิเคราะห์ตัวเลขนะคะ จากอาจารย์รุ้งเนี่ย รู้สึกว่าเลขลาวที่จะค่อนข้างมาดีมาบ่อย แล้วก็ค่อนข้างที่จะได้เงินนะคะ ก็คือจะต้องมีเลขผสม เขาเรียกว่าเลขผสมตัวนี้มันเป็นเลขที่ทำให้บังเกิดเงิน บังเกิดโชค บังเกิดลาภนะคะ เลขผสมเนี่ยโดดเด่นก็คือเลขศูนย์นะคะ ถ้าเราเอาเลขเด่นของเราในแต่ละวันมาเนี่ย เขาก็จะมีตัวเด่นออกมาคือเลขศูนย์อีกทีหนึ่งนะคะ พอศูนย์แล้วต้องผสมกับอะไรอีกนะคะ อ่า พอศูนย์แล้วต้องผสมกับเลข หกกับเก้านะคะเขาเรียกว่าเลขที่ทำชอบมาลาวมากนะคะ โดยพฤติกรรมอย่างหวยไทยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านจะสังเกตเห็นว่า เลขที่ชอบออกในรัฐบาลไทยของเรา คือเลขเจ็ด นะคะลาวก็เหมือนกันลาวเขาก็จะมีเลขเนเจอร์ในส่วนของเขาว่าเลขที่ควรจะออกคือเลขตัวไหนนะคะมันเป็นเลขประจำประเทศแล้วกัน ประเทศไทยเราเนี่ยถือว่าเลขเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยฮอตฮิตมากๆเขาเรียกว่ากี่งวดนะเดือนละสองงวดเนาะประมาณยี่สิบสี่งวด เจ็ดมาแล้วยี่สิบงวด นะคะ ลองไปจับสถิติดู เลขเจ็ดมาประเทศไทยของเราเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ยี่สิบงวดนะคะให้ถึงยี่สิบงวดเลย มั่นใจนะคะ แต่ว่าถ้าลาว เขาก็จะมีในเลขของเขาเลขลาวพัฒนานะคะจะเป็นในลักษณะของเลขที่ไม่เหมือนประเทศไทยเราหลายๆคนบอกว่าอุ๊ยเอาไทยมาแทงลาวได้ไหมไม่มา เมื่อก่อนอาจจะมาเมื่อก่อนหลายๆปีแล้วนะคะอาจจะมาแต่ปีนี้ไม่มาแน่นอนนะคะปีนี้จะเป็นลักษณะของเลขใครเลขมันสังเกตว่าปีนี้อาจารย์รุ้งนะคะอาจารย์รุ้งจะใช้คำว่าอาจารย์รุ้งมณีโชค อาจารย์จะไม่ได้ใช้ ในช่องทางของ Facebook หรือช่องทางของยูของ เพจเมื่อก่อนอาจารย์จะใช้ตัวเลขเป็นหลักนะคะแต่ปีนี้อาจารย์จะใช้คำว่ามณีโชค อาจารย์รุ้งมณีโชคหมายความว่าอะไรเป็นตัวเลขโชคลาภแห่งพญานาคนะคะหลายๆท่านที่นับถือพญานาคอาจารย์บอกเลยว่าปีนี้ เป็นปีของพญานาคนะคะพญานาคถ้าท่านใดศรัทธาท่านจริง นะคะ แล้วก็เขาเรียกว่ามาจากจิตวิญญาณของท่านจริง รับรองว่าปีนี้คุณจะไม่ตกทุกข์ได้ยาก ไม่ว่าจะหมูแพง ไก่แพง ไข่แพงผักแพง ทุกอย่างแพงหมดนะคะยกเว้นค่าแรง ค่าแรงของแต่ละท่านก็ยังไม่แตกต่างไปจากปีที่แล้วเลย แต่สิ่งที่เราเห็นได้ชัดคืออยากใครอยากกินส้มตำมะละกอนะตอนนี้อาจารย์บอกเลยว่าถุงหนึ่งจากถุงละ หกสิบเจ็ดสิบ บาทตอนนี้มะละกอกลายเป็นถุงละสามร้อยบาท เกิดจากอะไรคะ หนึ่งเกิดจากปัจจัยทางเศรษฐกิจสองเกิดจากปัจจัยจากโรคระบาดนะคะ เขาเรียกว่าเกษตรกร เอาไม่ทันเอาไม่อยู่โรคระบาดทำให้ทุกคนแบบว่าเสียเงินเสียทองลงทุนไปแล้วไม่ได้ผลคือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธรรมชาตินะคะทุกคนจะเห็นแล้วว่าให้เชื่อเรื่องบุญให้เชื่อเรื่องศรัทธาให้เชื่อเรื่องกรรมนะคะลองสังเกตดูทำไมภัยพิบัติปีนี้เกิดขึ้นในลักษณะที่ว่า ภัยธรรมชาติอ่าอย่างประเทศไทยเราจะเจอเรื่องภัยของธรรมชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคระบาดในคนในคนเราเนี่ยเราต้องการวัคซีนอ่าแต่ละคนอยากได้วัคซีนอยากได้อะไรมาป้องกันโปรเทคโรคหวัดโรคเขาเรียกไม่ใช่โรคหวัดสิโรคอ่าเขาเรียกว่ามันเป็นโรคที่ระบาดนะคะโรคระบาดดีกว่าหมูมีโรคระบาดของเขาเองพืชก็มีโรคระบาดของเขาเองทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องของโรคพยาบาลโรคระบาดทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราป้องกันได้คือเรื่องบุญเราอาจจะมองไม่เห็นแต่เป็นเกราะแก้วในการป้องกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปตะลุยลาวกันเลยวันนี้นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูลาวของเรานะคะว่าเลขลาวของเราวันนี้จะโดดเด่นในเรื่องของอะไรเราพูดในเรื่องของเลขตัวเลขหลักแล้วเราพูดเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศไทยเรามาแล้วนะคะไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพอะไรทุกสาขาเป็นกำลังใจให้นะคะเราต้องอยู่ได้ด้วยลำแข้งของตัวเราเองอ่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้เสริมบุญเสริมโชคเสริมลาภของเราคือในเรื่องของศรัทธานอกจากเรื่องศรัทธาแล้วเรื่องโชคลาภนะคะต้องมีเป็นการเสริมพลังเป็นการรับรับรายได้พิเศษขึ้นมานะคะบางครั้งเราทำงานแทบตายเงินเราได้แค่นี้แต่เอามาเสี่ยงโชคห้าบาทสิบบาทอาจจะมีโอกาสที่ดีขึ้นอ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปตะลุยลาววันนี้นะคะกระดาษปากกาพร้อมอาจารย์ให้ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเลขลาวในวันนี้อ่านะคะท่านใดเห็นก็แคปไว้เลยนะคะเราให้ไว้เรียบร้อยแล้วแต่เราจะเจาะให้เลยนะคะเราจะเจาะให้เลยนะคะสำหรับเลขลาวในวันนี้อ่าอ่านะคะเห็นชัดเจนนะคะว่ามีเลขตัวไหนบ้างนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะเริ่มมาเลยนะคะอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะพูดให้เลยทุกคนให้ไปหากระดาษปากกานะคะเพื่อมารอรับโชคลาภจากเลขลาวของอาจารย์รุ้งลาวพัฒนาประจำวันที่สิบสี่เดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะคะอาจารย์บอกเลยว่าเลขเด่นของเราคือเลขสี่กับแปดนะคะสี่กับแปดเจาะให้สี่ศูนย์ชอบไหมนะคะอ่าสี่ศูนย์นะคะสี่ศูนย์เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวอาจารย์เปิดให้อ่านะคะอ่าโอเคค่ะนะคะสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้าสี่หกค่ะ นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเจาะเลขแปดกันว่าแปดจะมาตัวไหนดีนะคะเจาะให้แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดหกค่ะนะคะมีพร้อมลาวสามตัวนะคะลาวสามตัวลาวสี่ตัวลาวสี่ตัวนี้เราถูกโต๊ะรวยๆแล้วนะอ่าลาวสามตัวเจาะให้สี่ นะคะเดี๋ยวอาจารย์เปิดให้แป๊บนึงนะคะ อ่ามาแล้วค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อ่ะโอเคค่ะนะคะสี่ศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์หนึ่งนะคะแล้วก็เลขสี่ตัวได้แก่สี่แปดศูนย์หนึ่ง สี่แปด หกห้า อ่านะคะนี่เห็นชัดเจนแล้วนะคะสำหรับเลขลาวพัฒนาอาจารย์รุ้งในวันนี้ก็ขอทุกคนบังเกิดโชคบังเกิดลาภขอให้บุญบารมีแห่งองค์เจ้าปู่เจ้าย่าช่วยประทานโชคประทานทรัพย์ให้กับเหล่าสายยานพญานาคให้เงินทองไหลมาเทมาให้รับทรัพย์อย่าได้ขาดให้มีโชคมีลาภทุกวัน สาธุสาธุสวัสดีค่ะ